สวัสดีค่ะ หนิงค่ะ พัทยาแพทย์พิพัฒน์อายุ 38 ปีค่ะอาชีพพนักงานบริษัทแล้วก็ค้าขายค่ะ ก็เป็นโรคร้ายที่คอค่ะเป็นอยู่ประมาณ 7 ปีแล้วค่ะ ครั้งแรกที่ตรวจเจอก็คือมีอาการไอหนักมากค่ะ ที่คอก็จะมีก้อนขึ้นมา เป็นก้อนนิดนึงคุณหมอเห็นก็เลยส่งตรวจส่งเจาะเลือดดูค่ะว่าคุณมีปัญหาโรคอะไรบ้าง ก็จนผ่าตัดเรียบร้อยแล้วค่ะ คุณหมอให้กลืนแร่ครั้งแรกผ่านไป ผลข้างเคียงของมันก็คือทำให้เรามีอาการเจ็บอาเจียน กินอะไรไม่ได้อยู่ประมาณ 1 สัปดาห์ค่ะ หมอก็ตรวจเช็คดูเลือดดูค่าเลือดค่าอะไร เอ๊ะมันทำไมผิดปกติอีก ก็ปรากฏว่าก้อนที่คอมันขึ้นมาอีกกลับขึ้นมาทีนี้ก็ทำการผ่าตัดรักษารอบที่2กลืนแร่อีกรอบที่2ปรากฏว่าต่อมน้ำลายเราเนี่ยพังใช้งานอะไรไม่ได้ คือมันก็ยังมีน้ำลายอยู่แต่มันมีน้อยมากทำให้เรากินอาหารหรือว่ารับประทานอาหารอะไรที่เป็นแบบของแห้งๆอย่างเงี้ย จะทำให้เราแบบติดคอกลืนอะไรไม่ได้บางครั้งมีเคยติดคอแล้วแบบเหมือนมันหายใจไม่ออกไปเลยค่ะ ปีแรกๆเนี่ยจะเป็นอะไรที่ทำใจไม่ค่อยได้ ไม่ใช่ว่าไม่ได้นี่นะตอนนี้ไม่ใช่ว่าเป็นโรคร้ายนะคะ แต่ว่าปรับสภาพตัวเองไม่ได้ เนื่องจากว่าฮอร์โมนมันเกิดการผิดปกติ แล้วก็เราชอบหลงชอบลืมกลายเป็นหลงเป็นลืมไปอยู่พักใหญ่กว่าจะปรับตัวได้นะคะ แล้วทีเนี้ยก็รักษาไปเรื่อยๆมันก็ยังไม่ดีขึ้น แล้วก็มีผู้ใหญ่ที่เราเคารพนับถืออยู่ ท่านก็มาแนะนำว่าเฮ้ยหนิงลองกินสมุนไพรตัวนี้ดูไหม H.B.P HERB เนี่ยมันเป็นสมุนไพรที่แบบมันไม่อันตรายต่อร่างกายนะ จะลองเปิดใจดูไหมบอกอ่ะมันมาถึงนี่แล้วเนาะเอาลองก็ลองค่ะ วันแรกที่กินเข้าไปก่อนนอน 2 เม็ดเช้า 2 เม็ดคืนแรกที่กินไปนอนแล้วมันรู้สึกว่ามันไม่เหนื่อยนะ ไม่ร้อนแบบเมื่อก่อนอะตอนที่ยังไม่มาเจอสมุนไพรตัวนี้ก็คือว่าจะหายใจร้อนเหนื่อยง่ายติดขัดจะแสบร้อนอยู่ข้างในพอกินเข้าไปแล้วโอ้ยหลับสบายสดชื่น ตื่นขึ้นมาแล้วมันมีเรี่ยวมีแรงหน่อย ทุกวันนี้ก็ยังใช้ชีวิตได้ปกติทำให้เราไปทำงานตื่นเช้าตี 4:30เนี่ยตื่นละตื่นมาได้ปกติไม่เหนื่อยมาก แล้วก็ออกกำลังกายได้ทุกวันด้วย6 วันต่อสัปดาห์นะคะ แล้วก็ออกได้หนักได้ด้วยจะเล่นจะวิ่งจะอะไรคุณทำได้หมด แล้วก็ตอนนี้ก็คือสามารถใช้ชีวิตได้ปกติทำงานได้ปกติทุกวันนี้ค่ะค้าขายทำอะไรได้ปกติเหมือนเดิมเลยค่ะ แล้วก็อยากฝากทุกคนไว้นะคะ ว่าอยากให้ลองเปิดใจ ให้ยอมรับสมุนไพรตัวนี้ลองกินดูนะคะ ท่านที่มีปัญหา อยากแบบนอนหลับสบายๆผ่อนคลายหลับลึกอะไรเงี้ยลองเปิดใจดูได้ค่ะ แล้วก็ฝากไว้อะค่ะว่าเนี่ยตัวเนี้ยคือเพื่อนคู่ใจของเราเลยค่ะ คู่ใจคู่กายที่ฉันลืมไม่ได้นะคะ ต้องกินตลอดทุกวันค่ะ